นี่นี่
นักชกจากเมืองเลยนะ
อาชีพหน่อยอาชีพหน่อย
อ้าวตกลงอาชีพเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม
อาชีพสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทพี่นัน
รักภูหลวงเดชเพชรสีทองครับผม
อาชีพน้องตั้งแต่ยกไหน
อาชีพก่อนก่อนยกครับก่อนชกครับ
ก่อนชกมั่นใจยังไงครับมั่นใจน้องไงวันนี้
มั่นใจมากว่าขึ้นถอดมงคลเองวันนี้
โอ้ยวันนี้มีตกใจไหมยกสี่ตกใจไหม
ไม่ตกใจไม่ตกใจผมคิดว่าเขาน้องเขาเล่นได้ครับ
อ๋อโอเคครับผมเอาละครับเอาขอบคุณใครบ้างเอาขอบคุณใครบ้างอ่ะอาชีพอ่ะ
เอาละภูหลวง
ขอบคุณใครบ้าง
แล้วก็พี่ฟอร์ดแล้วก็เสียเดชกับซ้อนนี่ครับ
ใครอีกอ่า อ่าเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้เป็นแสนไหม
น่าจะไม่
เอาแล้วแกกระโชกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เหนื่อยครับเจ็บขาตั้งแต่ยกสองเลย
โอ้โหขาไหนเราโทษนะ
ในแข่งกันตรงนะแข่ง
โอ้ตรงนี้นะตรงนี้บวมบวมบวม
ใช่ครับ
ข้างซ้ายใช่ไหมเอาแล้วทำไมเรากัดฟันเรา เราเตะเตะเตะหลังจากลูกสองเราเตะมาตลอดเลยไม่เจ็บหรอ
ก็เจ็บครับแต่ต้องฝืน
โอ้ต้องฝืนยกสี่เนี่ย ตกใจไหม
ก็นิดหน่อยครับ
ยกสี่ จังหวะที่เขาแทงเข่าอะนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกหนักใจไหมเพราะว่าเขาก็แรงขึ้นมา
ก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เพราะอะไร
มั่นใจ
โอ้มั่นใจยกห้าออกมาคุมเนี่ยมั่นใจแล้วใช่ไหม โอ้ยออกมาคุมมันก็ได้แข้งแข้งไหนแข้งไหน
แข้งซ้ายแล้วก็ถีบ
แข้งแข้งซ้ายก็ลูกถีบ
เสียจังหวะ
ชนะมากี่ครั้งแล้ว จำได้ไหม
สองครั้ง
จำแขนจำแขนบางครั้งน้อยแล้วรวมทั้งหมดเนี่ยหลังๆชนะมากี่ครั้ง
หลังๆก็สะดุดแพ้ไม่แหลม
แพ้ใคร
ไม่แหลม
อยาก
ไม้แหลมยกวันนั้นที่แม่ที่แม่ครับผม
อยากอยาก อยากแก้มือไหม นี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์อยู่
ไม้แหลมใหญ่เนาะ
ฮะ
เขาน้ำหนักร้อย
ใหญ่
อ๋อเขาไปแล้วนะเขาไปแล้วนะ
กว่า ใช่
อ๋อทางนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้าขอบคุณใครบ้างวันนี้เอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณใคร
พี่ฟอร์ดแล้วก็พี่หนุ่มแล้วก็เสียเดชแล้วก็ซอนีครับแล้วก็เทรนเนอร์คนนั้นที่คอยสอน
วันนี้บางคาน้อยต้องเก่าไหมเนาะเก่า
โอเคเอาดิยำแขนยำแขนนะ
เก่านะครับนี่ก็เจ้า